มาดูการเปรียบเทียบนะครับเซลล์แบบโปรคาริโอตกับยูคาริโอตทีนี้ เซลล์โปรคาริโอตกับยูคาริโอตทบทวนนะฮะม สี่ โปรคาริโอตกับยูคาริโอตต่างกันตรงไหนครับเอาอะไรเป็นเกณฑ์ในการแบ่ง เกณฑ์ในการแบ่งคือ คือ นิวเคลียส นะครับโปรคาริโอตคือไม่มีนิวเคลียส ยูคาริโอตคือมีนิวเคลียส นั่นเองนะครับนี่คือเกณฑ์ในการแบ่งคือนิวเคลียส เนาะอันนึงไม่มีอันนึงมีอันไม่มีเกิดก่อนอันมีนะครับ โอเคนะครับ อันนี้อ่านว่า prokaryotic cell นะครับอันนี้อ่านว่า eukaryotic cell เพิ่มเติมนิดนึง โปรแปลว่าอะไรครับภาษาไทยแปลว่า โปรแปลว่า ก่อน karyotic แปลว่า นิวเคลียส ก่อนนิวเคลียสหมายถึงมีนิวเคลียสหรือยัง ยังนะครับ U แปลว่า จริง แท้จริง karyotic ก็เหมือนกันแปลว่านิวเคลียสคือมีนิวเคลียสจริงมีนิวเคลียสหรือยังมีแล้วนะครับโอเคเนาะ ต่อมาครับเรามาดูในตารางเพื่อดูการเปรียบเทียบนะครับ ตัวอย่างสิ่งมีชีวิตก่อน ตัวอย่างสิ่งมีชีวิตในโปรคาริโอตนะครับมีกลุ่มเดียวที่สำคัญก็คือพวกแบคทีเรีย แบคทีเรียนะครับ แต่ว่าถ้าเรารายละเอียดในกลุ่มย่อยลงไปอีกทีนึงมันก็จะเป็นพวกอาเคียอาเคียแบคทีเรียแต่ว่าในระดับนี้พวกเราเอาแบคทีเรียก่อนครับ ตัวอย่างสิ่งมีชีวิตในกลุ่มโปรคาริโอตคือแบคทีเรียนะครับที่เหลือเป็น ยูหมดไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์เห็ดลา โปรติสตา เป็นยูหมดนะครับ อันที่สองครับ type รูปแบบ ถ้าสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากโปรคาริโอตจะเป็น unicellular unicellular คืออะไร เซลล์เดียวครับ เซลล์เดียว แต่ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากเซลล์แบบยูคาริโอตมีทั้งแบบ uni และแบบ multicellular multicellular แปลว่า หลายเซลล์ นะครับ โอเคเนาะ แบบโปรคาริโอตมีอย่างเดียวคือแบบเซลล์เดียว ยูมีทั้งเซลล์เดียวและหลายเซลล์นะครับ ต่อไปขนาดไซส์นะครับ ก็อันนี้เล็กไหมเล็กมากอันนี้ก็ใหญ่นะครับใหญ่ขึ้นมาครับ หมายความว่า U ใหญ่กว่า โปรใช่ไหมครับ U ใหญ่กว่าโปร ต่อไป รูปแบบสิ่งมีชีวิต รูปแบบสิ่งมีชีวิตถ้าเป็นแบบโปรคาริโอตจะแบบ simple simple คือแบบ ไม่ซับซ้อนเนาะไม่ซับซ้อน ไม่ซับซ้อนนะครับ ส่วน complex ก็คือซับซ้อน โอเคเนาะ ลักษณะของโครงสร้างสิ่งมีชีวิตนะครับ type of organization นะครับ ผนังเซลล์ cell wall ผนังเซลล์ ในโปรคาริโอตมีไหม usually presents มีไหมฮะ มี อันนี้พบนะครับ อันนี้มีนะ มี ครับซึ่งเกิดจาก สารประกอบที่มีชื่อว่าเปปติโดไกลแคน เปปติโดไกลแคนนะครับเขียนเอาเองนะครับคำอ่านเนาะ เปปติโดไกลแคน ส่วนยูคาริโอตมีไหม ส่วนใหญ่ absent absent คืออะไรครับ ไม่พบใช่ไหมไม่พบหรือไม่ไม่มีไม่พบนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่ไม่พบ ไม่มี นะครับ ยกเว้น ยกเว้น อะไรบ้าง พืช อะไรอีก ฟังใจฟังใจพวกไหน เห็ดพวกลานะครับ อ่ามีอะไรอีกสาหร่าย โอเคนะครับพวกนี้จะมี ผนังเซลล์ ต่อไปนิวเคลียสเมื่อกี้พูดไปแล้ว โปคามีไหมครับ โปไม่ถึงก่อนก่อนนิวเคลียสมีนิวเคลียสไหม ไม่มีเพราะฉะนั้นโปคาไม่มี absent นะไม่มีนะครับ อันนี้ก็มีเนาะ มีเยื่อหุ้มนะครับถ้าเป็นยูคาริโอต ดี เอ็น เอ รูปลักษณ์ ลักษณะ ดี เอ็น เอ ของพวกโปรคาริโอตเป็นแบบ circular circular เป็นแบบไหนครับ circular เป็นแบบวงครับ แบบวง ครับผมเชิญครับ โอเคนะครับ ดี เอ็น เอ เป็นแบบวงแต่ว่าถ้าเป็นของยูคาริโอตเป็นแบบ linear linear แปลว่าอะไรครับ linear linear คล้ายๆคำว่า line line linear เป็นเส้นครับแบบเส้น ไม่เหมือนกันนะ โปรคาริโอตเนี่ยช่องช่องแรกเนี่ยเป็นแบบวง แบบวงเป็นแบบก็เหมือนกับหนังยาง มันไม่มีปลายสองข้างมันเป็นวงนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบเส้นจะมีปลายสองข้าง เนาะ โอเคนะครับอาจารย์จะเอาเฉพาะจุดที่สำคัญนะครับ โครโมโซม number นะครับจำนวนชุดของโครโมโซม จำนวนชุดโครโมโซม อันนี้เป็น singular haploid ก็คือเป็น n เดียวเนาะ haploid คือ n เดียวครึ่งหนึ่ง นะครับ single haploid เป็นครึ่งเดียวเป็น n เดียว แต่ถ้าเป็นเซลล์ปกติของยูคาริโอตจะเป็นแบบ pair เป็นคู่ เป็น สอง เอ็น diploid เนี่ยนะจุดที่ต่างนะครับ โปรคาเป็น haploid hap half half แปลว่าเท่าไหร่ half คือครึ่งหนึ่งเนี่ยแสดงมันน้อยกว่าวิธีการจำนะครับ diploid di ว่าเท่าไหร่ครับ di di คือ สองก็คือ สอง เอ็น นะครับ ต่อมาพลาสมิด อ่านว่าพลาสมิด พลาสมิดก็คือ วงวงของสารพันธุกรรม วงสารพันธุกรรมเล็กๆอ่านว่าพลาสมิดก็คือเป็นวงสารพันธุกรรมนะครับ หรือวง ดี เอ็น เอ เล็กๆวง ดี เอ็น เอ เล็กๆท่านนะครับหมายความว่ามันจะมี ดี เอ็น เอ วงใหญ่อยู่วงอยู่แล้วส่วนหนึ่งแต่มันก็จะมี ดี เอ็น เอ วงเล็กๆอีกวงหนึ่งเพื่อ ช่วยในการถ่ายเทยีนอะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่งใน โปรคาริโอตมันมี ในยู ไม่มีครับ อีกสามอันครับอันที่สิบ ไลโบโซม รูปแบบนะรูปแบบของไลโบโซม ribosomal type หรือ ribosome type นะครับ ไลโบโซมทำมันที่อะไรนะจำได้ไหมครับ เมื่อกี้นี่ สังเคราะห์โปรตีนนะ สังเคราะห์โปรตีน รูปแบบของไลโบโซมถ้าในโปรคาริโอตเป็นชนิดกี่ S เจ็ดสิบ S ครับ ซึ่งไอ้ เจ็ดสิบ S เนี่ยมันเกิดจากหน่วยย่อยนะครับ คือ ห้าสิบ S บวก สามสิบ S ถ้าเอาให้เป๊ะบวก อาร์ เอ็น เอ ด้วยครับ ไอ้ที่เป็น เอส เอส ตามหลังเนี่ยเป็นขนาดของก้อนโปรตีน นะครับ สามสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ เห็นไหมครับ สามสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ สาม ห้า เจ็ด เลขคี่อยู่ด้วยกัน สาม ห้า เจ็ด นะครับ โอเคนะครับหมายความว่าขนาดรวมมันคือ เจ็ดสิบ เอส ซึ่งภายใน ส่วนประกอบย่อยจะมีโปรตีนกี่ก้อน เจ็ดสิบ เอส มีโปรตีนก้อนย่อยกี่ก้อนครับ สองคือห้าสิบกับ สามสิบนะครับแล้วก็มี อาร์ เอ็น เอ สายสั้นๆอยู่ด้วย นั่นคือส่วนประกอบของไลโบโซมหนึ่งอัน มีโปรตีนก้อนย่อยสองก้อนและ อาร์ เอ็น เอ ฐานนะครับนี่คือหน่วยย่อยของ ไลโบโซมถ้าเป็นของโปรคาริโอตกี่ เอส เจ็ดสิบถ้าเป็น ยู กี่ เอส แปดสิบ แปดสิบก็จะเกิดจาก หกสิบบวก สี่สิบแล้วก็บวก อาร์ เอ็น เอ เห็นไหมครับ แปดก็จากหกสิบกับสี่สิบ สี่ หก แปด สี่ หก แปดเลขคู่อยู่ด้วยกัน นะครับ ขนาดไม่เหมือนกันนะครับ แต่ทำหน้าที่เหมือนกันก็คือสังเคราะห์ สังเคราะห์อะไรครับไลโบโซม สังเคราะห์โปรตีนนะครับ ต่อมาครับ ไมโทคอนเดรีย ไมโทคอนเดรียทำหน้าที่อะไรจำได้ไหม สร้างอะไรครับ สร้างพลังงานนะครับโปรคาริโอตไม่มียูคาริโอตมี โอเคนะครับ ต่อไปคลอโรพลาสต์ ทำหน้าที่อะไรคลอโรพลาสต์ สร้างอะไรครับ สร้างอาหารและ พลังงาน โอเคนะครับ เช่นเดียวกัน โปรคาริโอตไม่มี ยูคาริโอตมี นะครับ โอเคเนาะ ซึ่งไอ้คลอโรพลาสต์เนี่ยจะพบในพืชใช่ไหม พบในพืชแล้วก็ สาหร่าย โอเคนะครับ